พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวเกี่ยวกับการเตรียมแผนเผชิญเหตุเพื่อรับมือสถานการณ์น้ำอย่างเป็นระบบ ใจความสำคัญว่าจากการลงพื้นที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำที่อาจส่งผลกระทบต่อพื้นที่ภาคกลางของประเทศรวมถึงกรุงเทพมหานครได้รับข้อมูลว่าปัจจัยสำคัญของปริมาณน้ำในช่วงนี้มาจากพายุ2ลูกที่เพิ่งผ่านพ้นไปส่งผลกระทบในบางพื้นที่แต่ในภาพรวมปริมาณน้ำอยู่ในระดับทรงตัวแล้วและจากการประเมินของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสถานการณ์น้ำในปีนี้ไม่น่าเป็นห่วงเหมือนปี 2554 แต่ได้มีการสั่งการให้เฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะจุดเสี่ยงต่างๆตามแผนเผชิญเหตุทั้งนี้รัฐบาลมีแผนการรับมือสถานการณ์น้ำอย่างเป็นระบบในช่วงมรสุมของทุกๆปีตั้งแต่ระบบติดตามน้ำกำหนดเกณฑ์ปลอดภัยเกณฑ์ตัดสินใจเพิ่มการระบายน้ำในแต่ละจุดแต่ละพื้นที่โดยคำนวณผลกระทบล่วงหน้ารวมทั้งแผนเผชิญเหตุแยกเป็นพื้นที่และภาพรวมระบบและช่องทางสื่อสารแจ้งเตือนภัยและการเตรียมพื้นที่อพยพและพื้นที่ปลอดภัยโดยที่ผ่านมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ตรวจสอบความแข็งแรงโครงสร้างเขื่อนประตูน้ำขุดลอกคูคลองสาขาจัดระเบียบที่อยู่อาศัยชุมชนที่ลุกล้ำลำคลองสาธารณะและกำจัดผักตบชวาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะ 19 จังหวัดภาคกลางและภาคตะวันออกรวมถึงกำจัดผักตบชวากว่า 5 ล้านตัน นายกรัฐมนตรีย้ำว่าหลักการสำคัญที่รัฐบาลเน้นย้ำมาตลอดคือการแก้ไขปัญหาสถานการณ์น้ำอย่างยั่งยืนโดยมีการจัดทำแผนบรรเทาอุทกภัยในลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำท่าจีนการปรับปรุงระบบชลประทานเจ้าพระยาทั้งฝั่งตะวันตกและตะวันออกการบริหารจัดการพื้นที่รับน้ำนองและพื้นที่นอกคันกั้นน้ำและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการผลักดันโครงการก่อสร้างคลองระบายน้ำหลากสายใหม่เป้าหมายหลักนอกจากลดปัญหาน้ำท่วมแล้วยังสนับสนุนพื้นที่เกษตรกรรมและอุตสาหกรรมของประเทศด้วยอย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนมีความมั่นใจการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำที่รัฐบาลได้วางแผนไว้แล้วและขอความร่วมมือการอุปโภคบริโภคอย่างสมดุลพื้นที่เพาะปลูกก็จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เหมาะสมสอดคล้องกับทรัพยากรน้ำและสอดคล้องกับความต้องการของตลาดตามนโยบายตลาดนำการผลิตด้วยซึ่งรัฐบาลพร้อมจะเข้าไปส่งเสริมและสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงต่างๆตั้งแต่ต้นทางกลางทางปลายทางเพื่อความยั่งยืนของทรัพยากรน้ำประเทศผมธิดาทิพยานนท์รายงานค่ะ